มา รับเข้ามา1กล่องครับผม ถ้าทายไม่ผิดครับใบนี้จะเป็น นิกกี้ Easy ครับ อยู่ในโมเดล RR5 ด้วยนะครับใบนี้เห็นประกาศโพสต์ขายอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นนะครับบอกเลยครับรู้เรื่องนะครับรู้เรื่องครับน่าจะเป็นการปิด หมวกใบนี้มาแล้วก็ส่งมาทำที่เราเลยนะเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่าท่านเดียวกันหรือเปล่าแต่ประมาณนั้นครับ ลืมให้ดูขออนุญาตครับขออนุญาตครับ อันนี้ ส่งถึง Bike Detailing Pro ครับก็คือเราเองนะไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ โอเคกล่องนะครับ ก็เท่าที่ดูนะครับไม่มีบุก นะไม่มีบุกด้านล่างนะครับไม่ได้ถูกเปิดนะครับเอ้ยมีมาหน่อยนึงว่ามีมาหน่อยนึงแต่อยู่ตรงเทปกาวด้วยนะครับเดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะครับว่ายังไงนะครับขอดูก่อนนะอย่างนี้นะตัดข้างนี้ไปแล้วโอเคเปิดออกครับ ครับ ปึ๊บเอา เดี๋ยว ทำไมเป็นกล่องโนแลนเดี๋ยวก่อน อ้าว จำผิดละมั้ง กระผม ว้าว นี่นะครับ โอเคโนแลนโนแลนใช่เพราะว่าโนแลนก็มีส่งมาใบหนึ่งนะครับใบนี้งานใหญ่เหมือนกันนะครับ setup ขอบยางด้วยดูซิว่าใช่เปล่า ใช่นี่คือโนแลนครับผมเดี๋ยวนะครับ โอเคโอ้โหเหมาะมากจ้ะเหมาะมากเหมาะมากที่พี่จะส่งมาเพราะว่าขอบยางตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านครับจะเปลี่ยนเองกันไม่ได้ โนแลนเป็นแบบนี้ นวมนะครับ มีขนน้องอยู่ด้วยนะครับเอาอย่างนี้ไหมมาดูใกล้กันนะครับ ขออนุญาตครับ อ๋อปี๊บมันบุบตอนแรกกูว่าจะเอาปี๊บอันนี้นี่ปี๊บมันบุบ
บุกเยอะ
เยอะนั่นๆเห็นนะปี๊บใบล่างอ่ะดูดีๆบุ๋มเลยอ่ะ
อ๋อ มันเป็นรอยนี่
ไม่เอาละ โอเคมาส่งมาพร้อมกล่องนะครับมันแบบนี้นะอย่างนี้นะ กรอบครับ กรอบและหายด้วยครับ เคยหยอดกาวร้อนมาครับพี่จ๋า ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะต้องแกะนวมเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เห็นกันนะครับ นวมไม่ค่อยอยู่นะครับ มีขนน้องที่เราให้ดูด้วยนี่นะมีขนน้องมานะครับอาจจะเลี้ยงน้องหมาหรือน้องแมวนะครับ นะ โอเค ฟึบฟึบ โฟมแก้มเนี่ยมันพร้อมจะหลุดอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับ Nolan X-Lite เขาจะเป็นการใช้เสียบเพื่อเข้าเลื่อมแบบนี้ฟึบฟึบแบบนี้อย่างนี้ประมาณนี้ โฟมแก้มนะของ Nolan X-Lite นะประมาณนี้นะ กล่องเป็น Nolan X-Lite นะครับหมวกก็เป็น X-Lite ครับตัวนี้คือ 803 RR นะครับดูนวมหัวนะ อ่ะพอถอดมาจะเป็นแบบนี้นะครับถอดมาจะเป็นแบบนี้นะครับหลายๆคนไม่เข้าใจ มักจะคิดว่ามันพังที่ช่าง หลายๆคนไม่เข้าใจอันนี้คือเรา unbox ให้เห็นไปเลยครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เอ๊ะทำไมติดอะไรอ่ะ โอเคโอ้โหนี่คือกาวเดิมโรงงานใน position นี้จริงๆแล้วนะครับจะมีตีนตุ๊กแกนะครับ แต่ว่าก็ตีนตุ๊กแกแหละจ้ะแต่ว่ากาวที่ติดกับตีนตุ๊กแกคือมันหลุดออกมานะครับ นวมหัวนะครับสภาพจะประมาณนี้พอรื้อออกมาก็จะเจอประมาณนี้นี่คือยุ่ยเปื่อยนะครับจริงๆตัวนี้ทำใหม่ได้ครับ นี่นะยุ่ยเปื่อยนะครับตัวนี้ทำใหม่ได้ไซส์ ML ครับ เฮ้ยเรามีทำไว้แล้วนี่หว่าใช่โอเค จ้ะ นวมใช้ไม่ได้นะครับมาดูกลไกเลยนะครับ นวม ชิวหน้าครับมีการเลือนนะครับประหลอดมีการเลือน นะครับดูนี่นะ โอเคโอเค คือเคสเนี้ยบอกเลยนะ คอร์สเนี้ยค่าคอร์สทำเนี่ย ยางหายหมดละค่าคอร์สอ่ะจะแพงกว่าราคาหมวกมือสองด้วยนะครับผมต้องบอกแบบนี้เดี๋ยวผมจะคุมคอร์สให้กับลูกค้านะครับอะไรที่ ลดได้เราลดให้อะไรที่หยวนได้เราหยวนให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับจะต้องโทรคุยกับพี่เขาก่อนเพราะว่านวมหัวเขาไม่สามารถที่จะใช้งานต่อได้โอเคถ้าเราจะประกอบกลับไปแบบนี้หมวกพี่จะเลอะอยู่ตลอดเวลาและตอนนี้หมวกพี่เป็นแบบนี้ครับ หมวกพี่จะเป็นขุยแบบนี้นะครับนี่คือแซะตามร่องแล้วขุยของพี่จะมาติดตามกำมะหยี่พวกนี้ทั้งหมดพี่ดูนะพี่ดูดีๆตามขอบนี้พี่ดูดีๆพี่ดูดีๆเอาเทปดาวให้ผมหน่อยฉีกมาให้ผมนิดเดียว
อันใหญ่
ไซส์อะไรก็ได้ฉีกมาให้ผมนิดนิ้วหนึ่ง ตัด นิ้วเดียวโอเค ดูนี่นะ มือเปล่ามันไม่เห็น นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะดูหน้าขาวๆนี่นะดูนะ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วงเต็มๆ คือคุณจะใส่ไม่ได้หรอกแล้วพอเวลาคุณใส่คุณเหมือนจะมียุงบินอยู่ในหมวกกันน็อกอยู่ตลอดเวลาจริงๆไม่ใช่ครับมันคือเศษนวมนะครับ feel จะประมาณนั้นนะครับผมเองก็เคยเจอมากับตัวนะครับ หมวกน็อก <coughs> ใบนี้เป็นหมวกศูนย์มีมอกด้วยเอาอย่างนี้ไปต่อยังไงเดี๋ยวโทรบอกเดี๋ยวโทรหาเจ้าของก่อนแล้วก็โอ้นี่ค่ามาหลายชีวิตมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> นี่คือแมลงนะครับเป็นหมวกที่ใช้ในการขับขี่เนาะขี่ออกทริปแล้วกัน803 RR นะครับ802 803ยังเป็นหมวกที่ มี character ชัดเจนเอาเดี๋ยว ไอ้นี่อยู่ไหนวะอะไร
อะไร
X-lite อยู่ในกล่องนั้น
อ๋อนี่ไง
ข้างบนปะวะวันนั้นผมย้ายที่
ไอ้ขอบยางหน้าเลย
หน้าหลังมาเลย รู้เรื่อง803ไม่ใช่802 803ใช่803มีป่ะมีป่ะ เอาในลิ้นชักอ่ะ
มันต้องเปิด
มา ปึ๊บคู่หนึ่งมา อันนี้หลัง นี่เหรอ นี่มา เอาไปข้างบนก็ได้เดี๋ยวย้ายขึ้นไปข้างบนครับของทุกอย่างไว้ข้างบนหมดเลยก็ได้พี่ โอเคมาของใหม่ เบิกโรงงานนะจ๊ะ แล้วเป็นของผลิตปีใหม่นะครับไม่ใช่เป็นของปีเก่าค้างสต็อกนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นของใหม่ปีใหม่อันนี้ทำความสะอาดก็เรียบเนียนขึ้นมานะครับแล้วก็จะไม่ใช่อย่างนี้นี่เราเก็บลงกล่องนะครับจะมีฝุ่นมีอะไรอย่างนี้นะครับเรื่องปกติครับเหลือแค่2ชุดในประเทศไทยเราต้องบอกแบบนี้นะครับชุดนี้จะเป็น1ชุดที่ได้ใส่นะครับโอเค ขอถามพี่เขาก่อนนวมอยากทำไหมทำความสะอาดเบื้องต้นคือต้องทำอยู่แล้วนะครับมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับแต่เราจะคุมราคาให้กับพี่เขานะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อ เสร็จจบพร้อมส่งกลับนะครับ X-Lite 803 RR ครับ เข้ามาทำโปรแกรม Fitting Plus ครับ และเบิกขอบยางหน้าหลังแท้โรงงานนะครับ ใส่ไปด้วย โอ้โห ใบนี้ทำโคตรเต็มนะครับ จ้ะ คือถ้าสมบูรณ์นะครับ หมวกอะถ้าขอบยางมันสมบูรณ์แบบเดิมๆแท้ๆเนี่ย บอกเลยนะว่าน่าลงทุนมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า X-Lite เป็นหมวกที่ Light_weight ครับ และเป็นหมวกที่สายสปอร์ตนี่เบามากครับ เบามากเบาเลยอะนะ จ้ะใบนี้ก็ทำแบบเลื้อยยันโฟมครับ X-Lite เป็นประมาณนี้ ตรงนี้สีเขาแตกทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องปล่อยไปตามนี้ แล้วก็ตอนขัดก็เหมือนกันก็โอ้โหสุดอะบอกเลยสุด <laughs> ทำยากครับ X-Lite อะเบาไม้เบามือเครื่องขัด ไม่ได้จะใช้ได้เหมือนกันในทุกๆใบไม่ใช่นะจ๊ะ บอกเลยนะครับทำยากครับ ต้องระมัดระวังในทุกๆขั้นตอนเลย X-Lite นะครับ งานยากครับ แต่ทำได้งานยากก็ทำได้ทุกงานครับมาเถอะนะครับอะไหล่ไม่มีเราหาได้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าอะไหล่ชุดนี้หมดเราบอกเลยนะว่ารออีกทีนึงมีปีนึงนะครับเหลืออีกแค่ชุดเดียว อีกชุดเดียว ตอนแรกเหลือ2ชุด ตอนนี้เหลือชุดเดียวนะครับจ้ะลูกค้าจ๋านะก็ไม่ต้องรีบครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากให้รีบมาทำหรอกเพราะว่าบอกตรงๆว่าจริงๆแล้วอยากจะไปทำเป็นตัว Copy ออกมาที่คุณภาพเหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะทำยากหน่อยนะครับจ้ะเพราะว่าวัสดุมันเนี่ยเห็นไหมพอเวลามันถึงเวลามันก็เปื่อยยุ่ยของมันไปนะครับ แถมยังต้องมีรูน็อตร้อยเข้าไปอีกนี่คือรอยกาวเดิมของโรงงานนะครับ จ้ะ ทำยากครับแต่ทำได้นะครับ mark ทุกตรงต้องตรง position เดียวกับโรงงานนะครับ สวยนะครับ จบสวย โอเค งั้นเจ้า X-Lite 803 SBK ใบนี้ผมขออนุญาตปิด job ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ